สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆและง่ายๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนไว้ลดหุ่นกันค่ะทุกคนใครที่แบบว่าทำสูตรนู้นก็แล้วสูตรนี้ก็แล้วน้ำหนักก็ไม่ลงสักทีลองสูตรนี้ดูค่ะทุกคนสูตรนี้อร่อยและที่สำคัญสูตรนี้มีประโยชน์มากๆนะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูสูตรง่ายๆสูตรนี้กันค่ะ ค่ะและนั่นก็คือขั้นตอนในการทำของสูตรง่ายๆที่ผึ้งเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนนะสูตรนี้นะทุกคนก็คือมีแค่น้ำฝรั่ง1กล่องและก็นมเปรี้ยว1กล่องจับมาผสมให้เข้ากันนะและก็ดื่มแทนอาหารมื้อเย็นนะคะทุกคนดื่มแทนอาหารมื้อเย็นมันจะส่งผลทำให้น้ำหนักตัวของเพื่อนเนี่ยลดลงสูตรนี้ไม่ต้องไปทำนานนะคะทุกคน 4-5 วันก็เห็นผลแล้วค่ะว่าน้ำหนักตัวลดลงหุ่นเริ่มเล็กลงนะและส่วนอีกเวลาหนึ่งก็คือไปดื่มตอนเช้าสูตรนี้ดื่มตอนเช้าก็คือดื่มก่อนอาหารมื้อเช้าอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยกินข้าวเช้าได้น้อยลงนะเอาง่ายๆวันหนึ่งดื่ม2แก้วก็คือตอนเช้า1แก้วแล้วก็ดื่มแทนอาหารมื้อเย็น1แก้วแค่5วันพอค่ะเพื่อนๆสูตรนี้สาวๆหลายคนทำแบบว่าทำดื่มมาแล้วหุ่นเล็กลงสวยเป็นที่ถูกใจเขามากๆเลยสูตรนี้กำลังดังเลยนะคะทุกคนเอาง่ายๆสูตรนี้ประโยชน์เพียบไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะขาดสารอาหารนะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆและก็ง่ายๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆไว้ลดหุ่นกันแล้วนะคะค่ะแล้วยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไปว่าผึ้งเนี่ยจะไปหาสูตรอะไรดีๆง่ายๆเอามาฝากนะแล้วเจอกันค่ะ